เอาละครับเราก็กลับมาพบกันอีกแล้ว ในวันนี้เราก็อยู่กันกับเกม Dustoff Heli Rescue หรือว่าเฮลิคอปเตอร์กู้ภัยช่วยชีวิตนั่นเองนะครับสำหรับเกมนี้เราก็จะต้องไปช่วยพลทหารที่รอดชีวิตจากสงครามนั่นเอง จะเป็นยังไงไปดูกันเลยดีกว่าครับสำหรับเกมนี้ก็มี 25 ด่านนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องไปเริ่มด่านแรกกันก่อน ไปกันเลยครับผม ตอนนี้เราก็มาอยู่กันกับด่านที่ 1 กันแล้ว เดี๋ยวเราไปช่วยชีวิตพลทหารที่รอดจากสงครามกันเลยดีกว่า ไม่รู้ว่าจะเหลือรอดสักกี่นายนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลย อย่างแรกที่เราจะต้องทำเลยก็คือ บินขึ้นนั่นเอง ถ้าเราไม่บินเราก็ต้องเดินไปนะครับ <laughs> โอเค เดี๋ยวผมขอสำรวจแถวๆนี้กันก่อน นี่ไง ควันสีแดงนะครับ เจอตัวแล้ว ข้างล่างนี้มีอยู่2พลทหารนะครับ จัดไป ช่วยชีวิตก่อนเลยนะครับ หมดแล้วหรือยัง อ้าวยังนะครับ ตรงนี้ยังมีควันอยู่ แล้วทำไมพี่แกไม่อยู่รวมกันทีเดียวเลย จะได้รับทีเดียวนะครับ พอดีเป๊ะ เฮลิคอปเตอร์ของเราสามารถจุคนได้ 4 คนพอดีนะครับ แต่จะว่าไปตอนนี้เฮลิคอปเตอร์ของเราเริ่มควันขึ้นแล้วนะครับ เหมือนว่าผมจะ landing แรงเกินไป โอเค แต่เหมือนว่าพอเรากลับค่ายมาแล้ว เลือดจะรีนะครับ อย่างนี้ก็สวยสิจ๊ะ มากันแล้วครับกับด่านที่ 2 เหมือนว่าด่านนี้เราจะเปลี่ยนค่ายกันด้วย สงสัยว่าค่ายแรกจะโดนตีแตกไปแล้ว ก็เลยย้ายมาอยู่ค่ายนี้กันแทน เอาละเดี๋ยวเราไปเริ่มลุยกันเลยดีกว่า อย่างแรกก็ขอสำรวจทางซ้ายกันก่อน แต่เหมือนว่าจะตันนะครับ ตันภูเขานั่นเอง เพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปทางขวา เอาละเราก็ต้องสำรวจควันสีแดงนะครับ นี่เลย อยู่ข้างล่างเรานี่เอง อยู่กลางทุ่งข้าวสาลีนะครับ จัดไป2พลทหาร ยังเหลือตรงไหนอีกไหม ตรงนี้นะครับ โอ้โห landing ไปเลยครับ กลางกระท่อม จัดไป เต็มแล้วนะครับ เฮลิคอปเตอร์ของเราสำหรับด่านนี้เราก็จะต้องไปรับพลทหารให้ครบทั้ง 8 นายนะครับ แต่ตอนนี้เราเต็มแล้ว ขอมาส่ง 4 นายกันก่อนก็แล้วกัน นี่แหละสวย รีบลงไปเลยครับ รีบลงไปเลย มา ผมจะต้องรีบไปรับส่วนที่เหลือ ถ้าไปช้าส่วนที่เหลืออาจจะตายแล้วก็เป็นได้ ต้องรีบหน่อยครับผม เหมือนว่าด่านนี้จะเดินทางไกลเหมือนกันนะครับ โอ้โห เดี๋ยวนะ เฮ้ย เดี๋ยว โอ้โห ตรงนี้มีป้อมปืนด้วยนะครับ อันตรายเหมือนกันนะเนี่ย โอ้พระเจ้า นี่ไง ส่วนที่เหลือครับผม จัดไป 4 นายนะครับ โซนตรงนี้เราก็ต้องรีบหน่อย ไม่ได้กินผมหรอก โอ้โห สบายครับผม ชิวๆเลย เอาละถึงค่ายกันแล้วนะครับทุกคน นี่ ลงแบบแรงๆ ถึงกับควันขึ้นกันเลยทีเดียว จัดไปครับผมใช้เวลาไป1 นาทีครึ่งเท่านั้นก็ถือว่าโอเคเหมือนกันนะครับเหมือนว่าตอนนี้เราจะสามารถปลดล็อกอาวุธได้1อย่างเป็นปืน M2 นั่นเองเอาไว้ติดตั้งบนเฮลิคอปเตอร์นะครับโอเค ได้เลยอยู่ท่ามกลางสงครามแบบนี้เราก็จะต้องปลอดภัยไว้ก่อนนะครับถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลยครับกับด่านที่3นี้ว่ายังไงโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยว แล้วนี่มันคือเชือกอะไรครับ นี่เราจะไปช่วยอะไรกันแน่อ๋อ เหมือนว่าจะเป็นกล่องนะครับคุณผู้ชม เป็นกล่องพยาบาลเหรอ ได้เลยโอ้โหแม่กล่องนี่เหวี่ยงไปเหวี่ยงมาเลยจัดไปเรียบร้อย วางแบบนุ่มนวลนะครับ <laughs> นุ่มนวลตรงไหนวะเนี่ย ไม่รู้ว่าด่านนี้เราจะเจอกับศัตรูแบบไหนนะครับเราก็ติดปืนมาแล้วอ๋อ นี่ไงเป็นป้อมปืนเหรอเจอกันหน่อยเจอกันหน่อยนี่โอ้โหอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวตรงนี้มันคืออะไรเป็นกระสุนเหรอแล้วมีตัวอะไรวิ่งออกมาก็ไม่รู้นะครับปล่อยเข้าไปตอนนี้เฮลิคอปเตอร์ของเราเริ่มมีควันแล้วนะครับ2กล่องใช่ไหม น่าจะแค่2กล่องนะครับ สบายสบายเลย ชิลๆนะครับด่านนี้ วางกล่องแบบนุ่มนวลครับ <laughs> แม่ ของข้างในนี่แตกหมดแล้วมั้ง นี่มาเร็วเค็มเร็วนะครับตอนนี้เราก็มาถึงด่านที่4กันแล้วเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อเลยไม่รู้ว่าในด่านนี้เราจะเจอศัตรูแบบไหนโอ้โห เพื่อนของเรานี่บินไวกว่าเราอีก โอเคครับผมควันสีแดง เหมือนว่าในคราวนี้ พลทหารของเราจะติดเกาะกันนะครับ ว่ายน้ำไม่เป็นกันเหรอพี่ ถ้าพวกพี่แกว่ายน้ำเป็นคงจะกลับค่ายได้แล้วแน่นอนสรุปแล้วว่ายไม่เป็น โอเค ส่ง4นายกันก่อนนะครับ โอ้โห สำหรับด่านนี้ เราจะต้องช่วย12ชีวิตกันเลยเหรอโอ้พระเจ้าแล้วพี่แกไปอยู่ไหนกันบ้างเนี่ยเจอแล้วครับข้างล่างนั่นเองโอ้โหมีป้อมปืนด้วยเอามาสิมาสิ ขอเก็บเลือดกันก่อนนะครับสวยงาม มาเลยครับพลทหาร ทั้ง4หน่อ เดี๋ยวเราต้องไปส่ง4หน่อกันก่อนนะครับโอ้โห เหมือนข้างล่างจะเป็นรถถังเอามาสิรถถังเหรอมาเจอกันหน่อยรถถังโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวค่อนข้างจะอึดเหมือนกันนะเนี่ยโอ้นี่ไงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แล้วเพื่อนของเรานี่โดนจับมาเป็นเฉลยหรือยังไง ขอเก็บกระสุนก่อนครับคุณผู้ชม เยี่ยม แม่ มีทั้งรถถังมีทั้งป้อมปืนโอ้พระเจ้าช่างโหดร้ายอะไรเช่นนี้ ขอกลับฐานก่อนก็แล้วกันไม่ไหวแล้วเฮลิคอปเตอร์ของเราจะระเบิด คงไม่มีป้อมปืนที่ไหนซุ่มอยู่อีกนะมาแล้วครับกลับฐานแบบปลอดภัยแม่เกือบไม่รอดกันแล้ว จัดไปเลยลูกพี่ไปรักษาเนื้อรักษาตัวกันก่อนเลย เยี่ยมนะครับใช้เวลาไป2นาที26วินาทีเอาละครับตอนนี้เราก็สามารถปลดล็อกเฮลิคอปเตอร์ลำใหม่ได้แล้วนะครับเหมือนว่าจะสามารถจุคนเพิ่มได้มากกว่าเดิมด้วยโอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับว่าด่านนี้จะเจอศัตรูแบบไหนมาเลยโอเคครับผม เราก็ยังมีปืนติดไปเหมือนเดิมครับผม ท่ามกลางสงครามแบบนี้นี่ไง ขอจัดหน่อยเลยนะครับเจออยู่หนึ่งป้อมไม่ได้ เดี๋ยวขอแก้มือกันหน่อยกันแล้วกันเมื่อสักครู่นี้มันมีความผิดพลาดเล็กน้อยนั่นไงโอเคเฮ้ยเดี๋ยวเอาเพื่อน โอ้โห กระโดดลงมาเฉยเลยนึกว่าจะตายแล้ว เอาเลยครับโอ้โหตรงนี้ ช่องแคบนะครับ ช่องแคบมะละกอ เราก็ต้องระมัดระวังหน่อยถ้าไม่ระวังนี่อาจจะชนโขดเพดานก็เป็นได้ เดี๋ยวนะโขดเพดานมันมีตรงไหนโอ้โห ออกมานี่ก็แบบ เป็นรถติดปืนเลยนะครับแม่ ขอเก็บกระสุนก่อน มาแล้วครับผม landing ก่อน landing นั่นแหละจัดไปครับผม6คนพอดีแล้วเราก็ต้องมาระมัดระวังตรงนี้อีกแล้ว นี่ บินแบบเซียนๆไปเลยนะครับนี่รวดเร็วทันใจโอ้โหเกือบไปแล้วไหมล่ะ <laughs> ไปครับผม ไปส่งที่ค่ายกันเลยดีกว่า ยังเหลืออีก6คนนะครับดูจากลักษณะแล้ว เราน่าจะต้องไปทางขวากันต่อแน่นอน เอาละเดี๋ยวเราลองมาสำรวจทางขวากันดูบ้างนี่ไงโอ้โห เจอเป็นป้อมเลยนะครับเอาเดี๋ยวทำไมยิงไม่โดนแล้วแม่ เก็บกระสุนก่อนครับผมแล้วตรงนี้มันคือรูปปั้นอะไรครับ รูปปั้นลิงเหรอไม่น่าจะใช่ <laughs> เอาละ เราก็ต้องไปช่วยอีก6คนนะครับโอ้ย มาเป็นรถถังเลยครับผมคุณผู้ชมเดี๋ยวเดี๋ยวรถถังเหรอรถถังเหรอนี่เจอกับพี่หน่อยไหม ตรงนี้เป็นรถติดปืนนะครับ เอาสิเอาสิมาดิมาดิ ใจเย็นใจเย็น ลงเบาๆนะครับเพราะว่าเครื่องบินของเราจะระเบิดแล้ว อีกนิดเดียวโอ้ ไม่รู้ว่ารอดมาได้ยังไง <laughs> เอาละครับโอ้โห รอดมาได้ หวุดหวิดครับผม สวยงามครับ12คน ครบแน่นอน เราก็มาต่อกันอีกหนึ่งด่านนะครับก็คือด่านที่6นั่นเองไม่รู้ว่าด่านที่6นี้เราจะเจอศัตรูมากแค่ไหนนะครับเอาละ เอาตรงนี้เจออยู่1คันนะครับผู้โชคดีของเราเอาจัดไปจัดไปเซโอ้โห รถระเบิดแล้วแต่คนมันยังรอดเป็นไปได้ยังไง เอาละมาทางซ้ายกันก่อนครับ อ้าวตรงนี้คืออะไรฮะเดี๋ยวอะไรรถปืนไฟเหรอเอาไม่ใช่ พวกของเรานี่หว่าโอ้โห มันเอาพวกของเราไปไว้ในรถของมัน ไม่รู้ว่าอัดกันไปได้ยังไง 6 คนนะครับ <laughs> ไปแล้วจ้า หนีดีกว่านะครับ เราไม่ปะทะจะดีกว่า นี่แหละ มาเร็วเคมเร็วครับผม landing เบาๆเลย โอ้โห สบายเหมือนกันนะครับ ด่านนี้ ชิวๆเลย ช่วย 6 ชีวิต ตอนนี้เราก็ได้ทำการปลดล็อกปืน minigun มาแล้วเรียบร้อยนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปทดสอบกันเลยดีกว่านะครับว่า minigun จะแรงสักแค่ไหน นี่ โอ้โห เฮลิคอปเตอร์ปืนโต เอาละไม่น่าจะมีใครสู้กับเราได้แล้วนะครับ เพราะว่าเรามันปืนโต มาสิ แถวนี้มีเหยื่อไหม อ้าว นี่เลย คันแรกนะครับ ได้เวลาทดสอบ โอ้โห ยังแรง อ้าว เจอเพื่อนแล้วครับผม จัดไปครับพลทหารขึ้นมาเลย 6 นายนะครับ โอ้โห มันมีรถออกมาด้วยว่ะ ฝากไว้ก่อนเถอะ เดี๋ยวผมมาส่งพลทหารของผมก่อน แล้วเราค่อยมาปะทะกันอีกที ผมต่อให้เลย มาสัก 4-5 คันเนี่ยมาเลย <laughs> ตรงนี้ครับ ตรงนี้อีก1คันครับ ระเบิดไปสิ เดี๋ยว ตรงไหนอีกครับ ตรงไหนอีก นี่ไง โอ้โห นี่แหละ ยิงเข้าไป โอ้โห เดี๋ยว เช็ดเค มาเป็น missile นะครับ โอ้โห ขีปนาวุธเกือบโดน ไม่ได้กินผมหรอก ไม่ได้กิน โอ้พระเจ้า เดี๋ยว นี่มันอะไรเนี่ย เก็บก่อนเลย กระสุนนะครับ แล้วเพื่อนของเรา มันเอาเพื่อนของเราไปซ่อนไว้ไหนอีกเนี่ย มาเซ่ มาเซ่ เก็บกระสุนต่อนะครับ นี่ไง เจอแล้วครับรถ โอ้โห มันขับมาไกลเหมือนกันนะเนี่ย ไปแล้วจ้า กลับฐานครับผม มาถึงฐานกันแล้วครับผม โอ้โห ง่ายๆเลย มีปืน minigun แล้วง่ายครับผม เอาเลยครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอหยุดเอาไว้เท่านี้กันก่อน เอาไว้มาสนุกกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ